สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เมนูนี่เป็นเมนูจัดบัดเด็ดเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง channel เนาะค่ะโอ้ยพี่น้องมื้อนี้มีแนวแซ่บมาพากินอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กบแดดเดียวทอดกรอบค่ะพี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อค่ะตาแซ่บบ่ กินได้ทั้งตัวค่ะลอกหนังก่อนนะคะพี่น้อง อันนี้คือหนังบ่มีค่ะลอกหนังถลกหนังออกเบิดก่อนค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะกบทอดกรอบ แล้วก็มีตำปูปลาร้าค่ะพี่น้องนี่มีปูดองนำค่ะ นี่ค่ะ มาแซ่บๆตรงนั้นค่ะเครื่องเคียงบ่มีอย่างไรพี่น้องมีแต่ผัก กาดขาวอย่างเดียวค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง ก่อนจะกินนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้อร่อยลั่นทุ่งนำด้วยค่ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปมากินกันเลยค่ะ อุ้ยพี่น้อง ซิมกันนะ สมชื่อพี่น้องกบทอดกรอบ สมชื่อค่ะ เนี่ย มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆกันค่ะ แบบ บรรยากาศตรงหน้าเราค่ะพี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆกัน กินแบบจังสีเลยค่ะพี่น้องบ่มีเขาค่ะกินเขามาแล้วเรียบร้อยค่ะ กินแบบตำหุ่งโดดๆกับกบทอดกรอบอย่างเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ พี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะ นี่เบิดแล้วค่ะ จังซี่เลยค่ะพี่น้อง จังซี่เลย นะ นะ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เมนูนี่เป็นเมนูจัดว่าเด็ดเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้กินนี่สิเสียใจค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะคะพี่น้อง แซ่บ เมนูขึ้นชื่อภาคอีสานค่ะพี่น้อง กบทอดกรอบ ถลกหนังออกนำค่ะ แพงเด้อพี่น้อง เมนูหากินยากพร้อมค่ะ แพงพร้อม มื้อนี้ย้ายหม่องพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง กบทอดกรอบกับนัว เข้ากันดีครับพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้ สุดยอดความแซ่บ ตำบักหุ่งใส่บักกอกเนาะ กินคำใดก็แซ่บคำนั้น ขาองกบครับพี่น้อง ยายเหลือซาก กินให้เบิด แพงคือหยังนี่พี่น้อง ที่เด็ดอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง อยู่ตัวนี้ค่ะ กบทอดกรอบนะคะ สุดยอดเลยพี่น้อง อยากให้ลอง ลองกินเบิ่งค่ะ สิรู้ว่ามันแซ่บส่ำใด คนอีสานอยู่ได้ย้อนกบย้อนเขียดพี่น้อง ย้อนกบย้อนเขียด มาค่ะ จวดจาดนำกัน กินคำใดก็แซ่บคำนั้นพี่น้องเอ้ย จักจะว่าจั่งใด ช่วงนี้น้ำหนักอร่อยลั่นทุ่งขึ้นค่ะพี่น้อง บ่อยากให้ฮู้ว่าเลขใดตอนนี้ เข้าท่าพี่น้อง ส่ำกันกับเรือเลย เข้าท่า เข้าท่า นี่นะ กินคำใดก็แซ่บคำนั้น ข่อยจะมาอายฮอดเจ้าของ อยากให้ลองพี่น้อง โดยบ่ขาองค์มันเด้อ แซ่บ กรุบกรุบกรับกรับไปพี่น้อง สุดเท่านั้นค่ะ นี่กินแตะกะหล่ำนะคะ ผักกาดขาวเอามาเฮ็ดเป็นพื้นหลังซื่อค่ะ ฝูงบินต่ำไหมครับพี่น้อง ไม่แล้ว มาพี่น้อง ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ลืมกินปูดองพี่น้อง จักคำกันพี่น้อง สุดเท่านั้นค่ะ กุ้งบินต่ำก็ได้พี่น้อง สงสัยจะได้กินปูดองพี่น้อง เคยง่ายเขากินคำใดเขาก็แซ่บคำนั้น ตัวสุดท้ายพี่น้อง กินหัวก่อน ท้ายสุดและสุดท้ายค่ะพี่น้อง ลำตัวกบค่ะ มา พี่น้อง ตัวนั้นคือเป็นสีหยาบๆแล้วพี่น้อง ว่านี่ FC มาพ้อพอดีพี่น้อง เพิ่นสิมานั่ง สิมาเบิ่ง อร่อยลั่นทุ่งเฮ็ดคลิปนะ เออ นุ่งเลยว่า โอ้ ให้ไปเบิ่งในคลิปเอาโลดเด้อ บ่ต้องมานั่งเบิ่งดอกซั่นดอก เอาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ กินให้หมดพี่น้อง กบแพง สุดท้ายแล้วพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง กบทอดกรอบเบิดแล้วค่ะ ตำบักหุ่งก็เบิดแล้ว ไปค่ะแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ